สาธุ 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 บัดนี้ เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีรหัส ศูนย์แปดสาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมภีร์เถระเจ้า องค์ปู่สำเร็จลุน องค์ปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้าเหล่านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระไตรครูบาอาจารย์ ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิควรแก่สวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักกุจักกะววิสุอันตราคันชันตุเทวตาสุธัมมังมุนิราชะสุนันตุสังฆโมกขัง สังเคกเปจรุเปสริคารเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจักขเมตรุวะนาคเน เคหะวิทุมิเคเตคุมาจิยันตุเทวาชลัทธะระวิสเมยักขะคัมภปนาคา ทินทันตาสนิเกยังมุนิวระวจนังสาธุโวมิสนันตุธัมมะสวนากโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนกโรอยัมวะพันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลังเอเตนะสัจจาชนะโสทีเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจจาชนะหตทีเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลังเอเตนะสัจจาชนะโสทีเมหนตุ สัพพทา มหานิโกนาโถสั มหากนิโกนาโถอัฏฐยะสัพพะปรินังปริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาชนะมามาโหนตุสัพพุปัทวามหากนิโกนาโถหิตายะสัมภะปรินังปริตวาปารมีสัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหากริโกนาโถสุขายะสัพพะวินังปริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตนังเอเตนะสัจจาชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิลทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะเสถิงปัจจเมตหิภิกขุสติสเพเหวาอรหันตหิทัสหิจะโรคาทารุหิเทวตาเยภุยนะสันนิพิตาโหนติภควันตังทัสสนิยภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสักกายิกนังเทวนังเอตระโหสิอยังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลพุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงมัจจะมตหิภิกขุสหิสเพเหวาอรหันตหิทัสหิจะโรคาทารุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนิยภิกขุสังฆจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเนนุสัง เตนุปะสังกะมยะ เมยยะ เมยามาเมยมะ อุปาสังมิตวาภควันโตสนิเกปัจเจกคถาภาสยามติอนาโคตาเทวตาสยถาปินะมะภรวาปุริโสสัมมิตังวาพาหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาพาหังสัมพิยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุอันตรหิตาภควันโตปะ ปุระโตปะโตระหงสุอนาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสนิเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปะวนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักกิตายวะอัปปะริสตปังเก อัปปะริสตสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสนิเกอิมังคถังอภาสิตันรัตภิกโวสมะหนังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลคติปัทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสนิเกอิมังคถังอภาสิเชตวาสีรังเชตวาปริขังอินทกิลังโอนจะมะเมชาเตจรันติสุทวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอาตโขอปราเทวตาภควันโตสนิเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกยนังปริปูเรนสันติติอาตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุญญนะภิกขเวทะสาสุโรกาทลุสุเทวตาสันนิปริตาหงติตถาคตัง ทัศนยะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุง สยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปิมหังเอตระหิอาจิกสมิภิกขเวเทวยานังนมามิกิตตะอิสมิภิกขเวเทวยานังนมามิทาทิสามิภิกขเวเทว กายนังนมามิตังสุนัถาสานุกังมะนิสกมะนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปจโสสุภควาเอตถะโวจะสีโลกัมมะนุกัสมิยถากุมมาตถาสิตาเยสิตาสริคัมปลังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวะลานินาโรมะหังสาภิสัมพุโนโอทตมะนะสาสุธาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิรวัทเวตะโตมยิสถาสาวเกสันเนเตทิวกยาภิกตาเตวิชนะทภิกโวเตจะอัตปะมะกนุงสุทวาพุทธศาสานังเนสามปโตระหงยานังอะมนุสานาทัสนังอาเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสันตลิงเอสตังเอเกสหัสนังอะมนุสานะมัทขุง นะมัทสุงอาเปเกนตะมัทขุงทิสาสัพพาพุตตาหงตัจจะสัพพังอภิญญาภควะคิตวนะจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสันเนเตทิวกยาภิกันตาเตวิชนะทภิกโวเยโมหังกิตตะยสมิคีระหิอนุปุปโสสตตะสหัสสาวะยคากุมมากปิรวัทวาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสชโนมุทมนาอภิกิมุภิมังสามิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายคานานาตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสชโนมุทมนาอภิกิมุภิมังสามิติงวนัง สตาคิลาติสหัสสายขานันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสโนโมทมนาอภิกมุภิกนังสามิติงวนังอิเจเตโสปัสสะสหัสสายขานานันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสโนโมทมนาอภิกมุภิกนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจชตายขานานันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยสัสโนโมทมนาอภิกมุภิกนังสามิติงวนังกุมมิโรสกาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญญนังสตะสหัสสังยขานังปะยิรูปสติกุมพิโรสกาหิโกโสปะคะสามิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทะตถโถปะสาติกัมพัฒนาธิปติมหาราชายะสยโสปุตตาปิตสาภโวอินทมนามหาปลาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสัสโนมทมนาอภิกมุพินังสามิติวนังทักขินจทิสังราชาวิลุมโหตัปปะสาติกัมพัฒนาธิปติมหาราชายะสยโสปุตตาปิตสาภโวอินทมนามหาปลา อินทิมโตชุติมันโตวัตมันโตยะสิโนโมทมนาอภิกมุภิกนังสามิติงวนังปัจฉิมาจาทิสังราชาวิรูปโขปะสาสตินาคานังเทปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิสาภโวอินทมนามหาปราอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยะสโนโมทมนาอภิกมุภิกนังสามิติงวนัง อุตตรจัทิสังราชากุเวโรตัปปะสารติยะขานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิสาภาโวอินทมนามหาปลาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสัสสิโนโมทมนาภิกมุภิกนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทะตระโททักขินนะวิรุมโกปัจฉิมนะวิรุปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันระมานาอาถาสงวะเนกับปิรวัฏเวเนสังมยเวโนหัสสาอาคูวันจนิกาสทามายากุเกนถุเวเกนถุวิภูจะวิปุโตสหะชันโนกัมมัสโถจะกินนุมัถุนิมัถุจะปะนโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตริจิตตาเสโนจะคัมภโพมะโพรชาสโนสโพอาคูปจัสสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคัมภพาสหราชพิโมทามนาภิกมุภิกนังสามิติมุนังอนาคูนภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรสตาราอาคูปยคาสหอิติพิยะมุนาทะตตถาจะอาคูนาคายะสัสโนเอราวโนมหานาโคโสปะคะสามิติมุนังเยนาคราเชสหัสสาหานันติทิพานิชาปะขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌิมาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภัญญันตถานะคาราชานะมาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสันทนิวจาหิอุปมหายันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวิชระหัตเถนะสุมุทังอาสุราชิตาภัตโรวะสะวะเสเตอินทมันโตยะสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอาสุราธนะเวคสาเวปัปจิติสุติจะมหาโทนามุจิตหะสนัญจะภาริบุตนังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปคมุงสมาโยธานิพนันเตภิกุนังสามิติงวะนัง อโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายะสัสสิโนเทสเตสทากยาสัพเพนานาตามิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสสิโนโมทมนาภิกมุภิกนังสามิติมุนังเวถูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะเทเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจระมคูปรกิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตานักขตนิปุรกิตวาอาคูมนวารหกาวสุนังวสโมเสโถสโกปะคาปุรินทิโทปุรินทโทเทสเทสนากายาสัพเพนนานาตมิโนอินทิมโตสุติมันโตวัฏมโตยสเสโนโมทมนาภิกมุวินาสามิติงวนังอาราคู สหภูเทวาชรักมัคขิสิขาลิวะอธิเดกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพัสโนวรุณาสหพัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสโนเทสเตสนากยาสัพเพนนานาตมิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสเสโนโมทมนาภิกมุพินาสามิติง วนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุนมาขินหาตุสกาอาคูอาคูมโนปตุสกาอาทักคูหโยเทวาเยโจโลหิตวาสิโนมาราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนเทสเทสทากายาสัพเพนนานาตมิโนอินทิมโตสิติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุพิงสามิติมุนังสุกากะรุมหาอรุณาเวคูอาคูเวคนาสาสหะโอทาตะไคหาปโมขหาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธาไมตาหาคารชามิสกาจะยสัสสิโนทนยังอาคาปาชโนโยทิสาอาภิวสติเทสเทสทากยาสัพเพนนานาตวิโนอินทิมันโตชิติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนวัฏมนาอภิกมุวินังสามิติงวนังคิมิยารุสายามากันทกาจะยสัสสิโนสพิตการมัสถาจะ สัพพิตการมัสถาโชตินามาจะอาสวานิมมารติโนอาคูอาราคูปะระนิมิตาเทสเทสทากยาสัพเพนนานาตวิโนอินทิมันโตชิติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุวินังสามิติงวนังสันเทเตทิวนิกายาสัพเพนันตวิโนนะมันวะยนะอาคันจงเยจันเยสะทิสาสหะพวุฒาชาติมะเกรังโอนตินะมะนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทวังอาชิตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะ โสปะคาสามิติมนังสหสัมภมโรกนังมหาพมพิติถาติสุอุปปันโนสุติมันโตพิสมากโยยะสัสิโสเทสทะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัติโนเตสัญจะมัชฌิมโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพพิกันเตสินเทเตเวสภามะเกมราชนาภิกมิปัสสกันหันสะมะทิยังเอทะคันทะพัทธะลาเคนะพัทธมัทุโวสมตาปริวาเทระมะ มาโวมุชินทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกะทะเสนังอเปชยิปานินาตระมหันจะสตรังสารังกตวานะเพระวังยถาปุชโกมิโขทันนะยันโตชวิโก ตถาโสปทุมติสังกุโทอชิยังวเสตัจจะสพิญญะตัจจะสพังอภินยะภาวะกิตวานะจักขุมาตะโตอมติสถาสาวเกสาตเนนเตมะละเสนาอภิกันตาเตวิชาอัฏฐภิกโว เตจะอัตตปะมังกลุงสุรวาพุทธศาสาธนังวิตารากิหิปะกมุงเนสังโลมปิอัจยุงวิสัพเพวิชตาสังฆมาพยายตายสสิโนมนติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตินะโมเมพุทธสะ พุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะเปสิทธิปสีปสีเทวานารายะปะระเมสุราสุสทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรคกาสุมุทาภูตุงคังคาจะสภมะชัยปสิทธิภวันตุเตชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชยะนะคนระตนนิสัยนิรันสายใสนะมรุราชพลนราชีชัยยะยะธรรมพีระโสมพีนาเคนทะนาคีปิศาจปุตตะการีชัยยะยะทุนนิมิตราโลคีชัยยะชยะสังคีสุทธาระมุขชาชัยยะวรุณมุขาสตราชัยยะยะจำปาทินาขะกุราคันถกชัยยะยะคันชคนณตุรงสุการะ ผู้ชงสีหพยัคฆาทีปาชัยยะวรุณมุขชามุขยาตาชิตะชิตะสนารีปุณสุทธิ นราตีชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะธรานีตะเทสทาสุสุชัยยาชัยยะธรานีสันตินสทาชัยยะมกรา รัญญาภักวเคชัยยะวรุณยะเขชัยยะรักเสสุระภุชะเตชา ชัยยะพัมมะเมนทัคนาชัยยะราชาธิราชสัญชัยชัยยะชยปทวิงสัพพังชัยยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชนะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรุณโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนตะตายโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปุชุนโหกุมารโรทตะรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิปะสะอาทโยอาสิโนสาวกาสัพพาชโยระโมภวันตุเตชยธรรมโมสะจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชยกังเอเตนะชยะเตชนะชยะสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหนตุเตชยมังครังเชียน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปราชโยอโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตมาราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมนัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมนัสสะปปิโต ปปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะขนามเหสโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังวัฏสะจะปปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานะขคนามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมนัสสะจะปิปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุภมะคณามเหสโนชโยชยันโตภุริยาโมเลสักยานังนันทิมโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปะริสตปังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคันปันโตปโมตติสุนัขตังสุปพลังสุปปตังสุหิตังสุมุขโตสุมุทุโตจะสุถังปมะจริสุพระกินังกายกัมมังวจากัมมังพระกินังพระกินังวโนกัมมังนิเตเตพระกินาพระกินานิกตวนะละพันเทพระกิเนเตอัฏฐรัฐาสุกิตาวินุหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาหนหะสหสัมเพหิยติภิสุนันตุโพตโยเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตนังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรกา ยุตตากาเรปะวันสันตุวัสสังวัสสาวรหกาโรคาจุปัทวาเนสังนิวาเลนตุจะสัพพทากยา สุขังจิตตสุขังอรหัน ตุยะถาระหัง เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสวันตยังวิหารติเชตวารเน อนากะปิทิกัสสะอาราเมตระโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพันทันเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตถะโวจะอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอุปทวาตถาคตนังทิตาวสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธปติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสเมตวาอจิคเตเทสติปัญญปติปัตปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตนิกโรติสัมเพสังขาราอนิจจติอุปทวาภิกขเวอตถาคตนังอุปทวาตถาคตนังทิตาวสา ถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัม พุทธมติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสเมตวาอจิคเตเทสติปัญญาปติปันทเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัมเพสังขาราทุกขติอุปทวาภิกขเวตถาคตนังอุปทวาตถาคตนังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัมเพธัมมานันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธมติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสเมตวาอจิคเตเทสติปัญญาปติปันทเปติวิวรติ วิภชติอุตานิกโรติสัมเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควาอะนะมะนาเตภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุนติ อาติตังนวคามยะนปินัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและพึงไม่พึงระวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปหินันตังอุปนจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันจะโยธัมมังตถาตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุปโรหเยผู้ ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเสวะกิจจมนปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหะไอโนสังคเทนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะความผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมตาปิงโอหันตะมะตันทิตัง ตังเวพันเทกโนติสังโตอชิกเต พระมุนีผู้สงบย่อมเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัมเพสังขาราอนิจจาสังขารร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่กายแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวของเราตนของเรา อุทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อุทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อัตวสังมยามาริตัมพัง อันเราจะพึ่งตายเป็นแท้ มรณะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตาควรที่สังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่นาน อเปตะวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณอุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิสายติ จักหลับนอนปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงคารังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้ท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัทวะ ยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชติตวา นิโรธมันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เนสังวิ วูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตาวรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมารินสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัเถวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังขโย เรา ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เราเลย ยังกินจีกุสลังกัมมังสเปหิเพตหิปุญกันจังบุญยังอมุนหันตุสุนันตุภาตโย เยเทวะอสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาหนตุ สุกตาหนตุทุกขาโพจตุมาตาปิตาสุกตาหนตุทุกขาโพจตุสพเพยติกาสุกตาหนตุทุกขาโพจตุสพเพอายติกาสุกตาหนตุทุกขาโพจตุสพเพปิสาสพเพยขาสพเพเปตาสุกตาหนตุทุกขาโพจตุสพเพอาจาริอุปชยยะสุกิตาโหนตุทุกขาปจตุสัพเพนัคขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปจตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปจตุสัพเพสามิติตัง สามตินังสามิฉันตุโวนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา เยเทวตาสันติวิหาระวิชนีโถเปคะเลพุนทิคะเลติหิงตหิงตาธรรมะทานินะภวันตุภุชตาโสถิงกโรเตหะวิหาระมัทะเลเถราจะมัชฌิมะนาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานุภูตาสุกิตาภวันตุเตชราวุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทสตาอาหโวปปติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกสการนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธัมโมธรรมธาราชบุคราสังโฆหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสุธัมโมสัมเพปิธรรมะเจโนวุถิงสัปปาปูน ปะปูนเนยยามะธัมเมอริยัมปวิธิเตปะสันนาโหนตุสเพปิปนิโนพุทธสสเน สัมมาถารังปะเวสันโตกาเรเทโวปะอุสันตุวุฒิภวายะสัตนังสัมมิถังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชังอัตระชังนิจังรคันตุ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรคันตุสัพพทา ทุกขมปัตตานิทุกขาพยามปัตตานิพยาโสกัปปัตตานิโสกาโหตุสเพปิปนิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพะสัพพทางปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปสิทธิยาทานตุทะทานังทานตุสหายะสีรังคตุสัพพทาภวนาพินตาโหตุคันจตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาธรรมสัพพะธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมวโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมวโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมวโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมวโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมวโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมโส สัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัมโสสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะละขังพนามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านายอัครชัยฤาษีได้สวดสริยาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ขอจงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาด้วยทุกๆประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ